ผมชื่อว่านวด ถึงหน้าตาอาจจะไม่ได้เข้ากับชื่อ แต่ผมก็เป็นดารานะครับ ผมมีบ้าน ผมมีรถ รถหรูๆของผมนั้นถูกจอดไว้ข้างทาง แต่ชายคนนี้ก็เดินเข้ามาหายใจใส่มัน ผมก็เลยอยากถามเขาว่ากราบรถกูยัง พวกคุณอาจจะไม่เข้าใจผมว่าผมทำไปเพราะอะไร การที่ผมตบหน้าเขาไปนั้น เป็นเพราะว่าผมรักรถครับ และแน่นอน พวกคุณคงไม่เข้าใจหัวอกผมหรอก ว่าการที่โดนหายใจใส่รถเนี่ย มันเจ็บปวดมากแค่ไหน และในเวลาว่างผมก็ชอบขับรถเล่นครับ ผมชอบที่จะขับมันไปทั่วๆเมือง รับลมไปเรื่อยๆ และแน่นอนผมเป็นคนขับรถไม่ประมาท จนกระทั่งลุงคนนี้มาชนผม แน่นอนลุงคนนี้มาชนผมครับ ตามภาษาคนรักรถเนี่ยผมย่อมโมโห ดูจากรูปของลุงแล้ว มันต้องชนแล้วหนีผมแน่ๆโอ้ยชนซะเต็มหลังเลยลูก ลุงไม่เอาเรื่องแล้วกันเนาะ จะได้จบๆ อ้าวลุง ลุงจะหนีไปไหนอะฮะ กราบรถกูยัง โลกเราก็เป็นซะแบบเนี้ย ถ้าเป็นรถคุณ ผมรู้คุณก็ตบ ทุย <coughs> สวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านเลยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTA V กันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแล้วก็สำหรับวันนี้ ผมมาในตัวละครที่เป็นดารานะฮะ เป็นดาราที่แบบหน้าตาดีนะครับเรียกได้ว่าดูดีมีออร่าหน้าไม่หมองนะฮะ อืม มาพร้อมกับรถคู่ใจนะครับเต้ขับมินิคูเปอร์สีเหลืองด้วยอ่าเป็นไงเขาเรียกว่าตามกระแสอินเทรนด์กันมากเลยนะครับสำหรับตอนนี้รู้กันอยู่นะครับทั่วไทยเลย เป็นที่โด่งดังนะครับกับไวรัลกราบรถกูยังน่าสำหรับไอ้สองคนนี้กราบรถผมยังครับ น่าจะยังนะฮะ แล้วปัญหาเลยคือ ไอ้ไอ้ไอ้หมอนี่นะครับมันกำลังจะถ่ายรูปไอ้คนนี้ไหม และไอ้หมอนี่แม่ง มึงโดนจ้างว่าแต่งมัดคอตแล้วมึงไปยืนเล่นมือถือ <laughs> มันใช่ไหมเนี่ย โอ้เขาเรียกว่าอู้งาน กราบรถกูยังเอ้าโอ้โอ้มันผิวมันผิวมันผิวเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้โห โอ้มีแนวร่วม <laughs> มีแนวร่วม น่าก็แบบกลายเป็นไวรัลแบบดังเลยนะครับกับการที่ ขับมินิคูเปอร์นี่จะสามารถต่อยใครก็ได้นะโอ้โหจนกระทั่งเพจมินิคูเปอร์นี่ออกมาบอกเองออกมาบอกเองเลยนะครับบอกว่ารถของเรานั้นไม่มีสิทธิ์ในการต่อยคนอื่นนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไอ้นวดนะเราจะเรียกว่าหมอนี่ว่าไอ้นวดแล้วกันนะครับไอ้นวดที่เป็นดาราถึงกับโดนไล่ออกเลยนะครับก็ซวยมากๆเลยนะก็ใครที่ขับรถนะครับมีรถขับก็ถือว่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับเวลาชนใครมีอุบัติเหตุก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะอย่าเพิ่งไปตบหน้าเขาแบบโดยที่ไม่รู้จักกันนะครับไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอ What the hell เป็นไรลุงเป็นไรลุงแบบนี้มันนี่ไม่ถูกต้องนะครับนะ <laughs> ต่อยไปมั่วเลย ก็สำหรับในวันนี้นะฮะผมก็เลยไปจัดรถมินิคูเปอร์มาเลยนะครับลงเป็น mod พร้อมกับแต่งมาเรียบร้อยนี่ดูดูแต่งยางแต่งโลนะฮะสุดเท่พร้อมแต่งเครื่องนะครับเรียกได้ว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว <laughs> อืม <laughs> เอาละสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาแถวนี้รู้สึกว่ามันจะมี เอ็น พี ซี ซอมบี้นะนี่นี่คุณผู้ชมดู มันจะมีซอมบี้นะครับ นะ ฉันคือซอมบี้ คือในเกมนี้มันจะมีพวก เอ็น พี ซี อยู่ตามจุดนะครับ อ่าข้าต้องการกินสมอง กินสมองล้วนๆสมองอร่อย คุณสามารถถ่ายรูปได้ แล้วก็อย่าลืมให้ทิปกูด้วย เป็น <laughs> คนตีนนะเนี่ย มีแบบให้ถ่ายรูปแล้วขอทิป เย้ ทำเนียนแล้วเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> คุณผู้ชมเห็นมือถือแบบ มือถือมันบั๊กอยู่ตรงมือมันเนี่ย นะ ต้องการกินสมองสมองอร่อยอร่อย คือเหมือนว่ามันให้เรามา กด E นะครับในการคุยกับ ซอมบี้ เออ เออกินเสร็จปั๊บ จะแบ่งออกเป็นสองส่วน เออ พอเลยพอเลย พูดมากอย่างนั้นแหละ กลับบ้านเก่าเลยครับ อ่ากราบรถกูยัง ก็สำหรับตอนนี้นะดาราคนนั้นก็เขาเรียกว่าดวงซวยนะครับถึงคาดรับบาปตามกรรมไปแล้วนะเขาเรียกว่าโดนเซ็นสัญญาออกนะครับง่ายๆคือไล่ออกนะถึงสองบริษัทเลยนะครับทั้งแกมมี่แล้วก็แกมมี่แล้วก็อะไรวะไทย พี บี เอส นะเรียกได้ว่า ประโยคที่ดีนี่มาพร้อมกับคำว่ากราบรถกูยัง อันนี้อะไรเนี่ย
Going mad here.
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
Fucking break.
นี่อะไรครับ
I want to be doing Shakespeare and I'm
แล้วมีฟ้าผ่ามันอยู่ตรงตรงไข่นี่นะ
crap.
โอ้โห นี่มันร้านอะไรวะ ดูแป๊บ Hardcore Comic Store ขายการ์ตูนแบบ hardcore นะฮะโอ้โหเป็นร้านขายพวกอนิเมะ กราบรถกูยัง ลุง ลุงง่วงเลย <laughs> ลุงง่วงเลย ก็เรียกได้ว่าทำตัวเองแหละมั้งนะครับผมคิดว่าหลังจากนี้เขาคงต้องขายรถที่สุดแสนที่รักของเขาในการทำมาหากิน <laughs> นะก็จริงๆแล้วคือไม่น่านะครับไม่น่าไปทำอย่างนั้นเลยนะแถมยังไปแจ้งความเขากลับอีกนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคือคนอาดาราก็จะไปแจ้งความเขาอีกนะบอกว่าไอ้มอไซค์เนี่ยมันชนแล้วหนีอ่าจริงๆคือ เงียบๆไว้นะก็ดีแล้วเงียบๆไว้ก็ดีแล้วใช่ไหม อ่า อ๋ออันนี้ไม่ <laughs> อันนี้ไม่รักรถเลย อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชนแล้วหนี <laughs> อันนี้คือโดนชนแล้วหนีนะไม่ใช่ชนแล้วหนี โดนชนแล้วหนี ใส่หมวกกันน็อกวิ่งกันด้วย อ้าวน่าเหือ ลุงมันน่าสงสาร ขับบิ๊กไบค์ทั้งทีนี่ ใส่หมวกแพงๆกันไม่ได้นะ ก็ใครช่วงนี้นะเห็นคลิปบิ๊กไบค์เอามาขับแบบเร็วๆยกลงยกล้อแข่งกับเด็กแว้นประจำเลยนะก็อย่าไปเอาเป็นตัวอย่างนะครับไม่ดีเลยนะผมว่านะจริงๆนั่งเล่นเกมอยู่บ้านดีกว่านะครับกราบคอมกูย่างดีกว่านะ <laughs> กราบคอม กราบคอมกูยังผมผมต้องเป็นแบบนั้นนะกราบคอมกูหรือยังนะ คอมที่แบบมีบทบาทในชีวิตกับผมมากบอกเลยเอ้ยแต่ว่าหลังจากที่มีข่าวของดาราไปนะครับคุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่ามันมีอีกข่าวหนึ่งนะที่มันโหดเหี้ยมอำมหิตกว่ามากเลยนะก็คือ อ่าคุณผู้ชมรู้จักด่านไหมครับด่านที่ขึ้นทางด่วนนะครับก็คือมันมีรถคันหนึ่งนะครับขับขึ้นไปแล้วมันขับไปผิดผิดช่องนะฮะเจ้าหน้าที่ด่านก็เลยแบบบอกให้ไปต่อคิวอีกอีกช่องหนึ่งนะแต่ว่า โดนเจ้าของรถลงไปต่อย <laughs> ต่อยสลบไปด้วยนะ เป็นเรื่องแบบโคตรเถื่อนน่าโคตรเถื่อนมันเถื่อนเกินไปแล้วประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยมันเถื่อนเกินไปแล้วอ่า ถามยังอ่าเรื่องของบัวขาวเลยนะโอ้โหปอประมุก พี่บัวขาวแล้วแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันเข้าไปบักข้างในได้ไง น่ะก็คือบัวขาวนะไปแพ้ไอ้หลวงพี่จากจีนนะไอ้หลวงพี่ไซตามะนะโอ้โหไปต่อยเขาแพ้แบบสามศูนย์น่าเกลียดน่าทุลังทุเรียนเงาะลำไยมาก คือแบบยังไงอะโดนส้นตีนเต็มหน้านะครับแถมยังโดนต่อยแล้วล้มอะไรตั้งหลายอย่างนะครับยังโอ้โหกรรมการยังให้แพ้สามศูนย์ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยว ตรงนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น โอ้อากาศดีนะพาหมาพาหมามาเดินเล่นเฮ้ย กลับรถกูยังอ้าว เจ้านายอยากมีเรื่อง เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาหมาเอาหมาหมารู้จักไหมปืนเหรอ เอาหมาไม่รู้จักปืน <laughs> เจ้านายมึงวิ่งไปดูแล้วหมา เอา เอาหมาโดนยิงหมาโดนยิงไม่ตายเฉยโอ้โหได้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  โอ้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 เช็ดเละ What the fuck ใครมันผลิตปืนวะ อย่าให้รู้นะว่าใครมันผลิตปืน ปืนอาก้ายิงหมาไม่ตายนะโอ้โห เชื่อกูเลย หน้าตาไมเคิล <laughs> น่าเครียดเลยนะ เกิดเป็นคนทั้งทีโดนหมากัดตาย เสียชาติคนชิบหายเลยใช่ไหมใช่ไหม โอ้โห กราบรถกูย่างเฮ้ยเฮ้ยรถเท่รถเท่อ้าวคันนี้ก็ได้ คันแดงได้ไหมคันแดงแรงฤทธิ์ คันแดงแรงฤทธิ์ ขอยืมรถหน่อยครับ อ่ากราบรถกูยังไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบแต่มึงก็ต้องกราบ <laughs> แต่มึงก็ต้องกราบ ว่าต่อจากนี้ไปรถจะกลายเป็นของกูแล้วนะกราบรถกูยัง คันนี้เท่กว่าเดี๋ยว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  อ้าวชนเหรอชน ชนแล้วหนีฮะชนแล้วหนี ออกไป นะเอา ออกจากออกจากรถไปแล้วมันโดน ชนซ้ำอีก เอาปะล่ะ เอาปะล่ะหลบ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 หนึ่งสองหนึ่งสอง one two one two one two ไอ้นี่เอาเอา ไทยมุงไทยมุง one two one two three หลับ หลับ ไม่มีคนแม้จะสนใจ โลกเราที่แบบโอ้โห เฮ้ยแต่ว่าคุณผู้ชมได้ดูคลิปยังครับไอคลิปไอคลิปที่ไปตบตบคนตบมอไซค์อ่ะผมแบบ เอาตรงๆนะถ้าสมมติไม่มีคนพูดขึ้นมานะคนหนึ่งที่คนตะโกนออกมาว่าทำไมไม่แจ้งตำรวจนะผมคิดว่าแบบไอคนนั้นแม่งคงตบไปอีกนานแหละจริงๆนะผมผมว่าไม่ต้องตบไปอีกหลายหมัดอ่ะ นะชนกันก็เป็นอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอมันไม่เล่นกันตามกฎหมายเหรอใช่ไหม ไม่มีคนนั้นพูดมานี่คุณมอไซค์นี่แบบเจ็บไปอีกหลายดอกแน่นอนนะครับนะแต่ว่าวันนี้ คุณชายคุณผู้ชมนะไปที่อ่า ไปที่บอลลูนนะครับ โดยที่ ใน part ที่แล้วเนี่ยเราพาคุณผู้ชมไปขี่บอลลูนนะแต่ว่าไฟดันพังซะงั้น แล้วก็แก้ไขไม่ได้แล้วนะวันนี้ก็เลย ขอโอกาสแก้ตัว นะ แล้วเสียงโทรศัพท์แม่ง คืออะไร กูก็ อ่ะมาถึงแล้วนะครับข้างหน้านี้นะมันเป็นคาสิโนนะฮะเอาไว้เข้าไปเล่นการพนันนะครับแต่ว่าเข้าไปก็ไม่ได้ <laughs> สร้างไว้ทำไม นะผมว่า จี ที เอ หก นี่เป็นไปได้ว่าแบบอยากจะให้มันทำให้แบบเมืองที่มันเข้าไปได้หลายๆที่นะครับอย่างเข้าไปในห้างอะไรอย่างนี้นะใช่ไหมใครๆก็อยากได้แบบเกมแบบนั้นนะนะเอาละตอนนี้ มาเอาบอลลูนกันก่อนนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันขับไม่ได้นะแต่ว่าจริงมันขับได้นะครับ นี่ก็โทรมาจังเลย ไมเคิล ไมเคิลพอง นะเอาละ ชูอัพ สวัสดีครับ ทีนี้ก็ ผมใส่อาวุธเข้าไปนะครับ ตอนแรกคิดว่ามันบินไม่ได้นะเออเห็นมันบินอยู่บนท้องฟ้านะครับเห็นมันบินอย่างเดียวนะแต่ว่าไม่เคยไปขี่มันเลย จนกระทั่ง part ที่แล้วนะครับลองมาเล่นดูเฮ้ยมันขี่ได้ด้วยเว้ยก็เลยเอาไปถล่มเมือง <laughs> เอาไป drop ใส่หัวชาวบ้านนะครับแต่ว่าคลิปก็ bug ไปนะไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดาย เออแต่ว่า ช่วงนี้นะครับโอ้โหไม่รู้จะเล่นเกมอะไรดีนะ ใครที่มีเกมอะไรแนะนำก็สามารถแนะนำเข้ามาได้นะครับ นะจริงๆคืออยากจะลง mod เออใน จี ที เอ แปลกๆบ้างนะครับแต่ว่า ยังหาวิธีลงอยู่นะครับเดี๋ยวต้องไปถามคุณบูมแล้ว ว่าคุณบูมลงไงนะครับใช่ไหม บูมชอบไปหา mod บ้าๆบอๆอะไรมาเล่นเป็นประจำนะครับทั้งเดอะฮงเดอะฮักไอรอนแมน บ้าบอคอแตก <laughs> ดูแล้วก็ตลกดีนะไอ้บูมมันเป็นคนบ้านะครับ แอบดามในคลิปนี้แหละ ว่าแต่เราจะไปไหนดีนะ คิดถึงไอ้บอลลูนนี่แบบคิดถึงไอ้เกม Red Alert นะครับมีใครเคยเล่นเกม Red Alert บ้าง Red Alert สองนะฮะยูรินะครับโอ้โหสมัยผมเด็กๆนี่เล่นเป็นประจำนะครับเล่นแบบไม่มีหยุดไม่มีหย่อนนะฮะสมัยนั้นนี่เป็นอะไรแบบโคตรพีคอีกเกมนึงคือ Counter Strike นะครับ คีรอบดีโปติก นะถ้าคิดถึงสมัยปัจจุบันนะครับถ้าเอาเรือรบแบบนี้นี่ไปทิ้งระเบิดเนี่ยผมว่าโดน missile Tomahawk มันยิงพังตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มต้น <laughs> ใช่ไหมน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทำการ drop the beat drop the beat กูไปเลย แต่ไม่เป็นไร เราทำการเปิดตัวละครอมตะไว้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรือ อยู่ไหน <laughs> อยู่นู่น ไปทำไมตั้งไกลเลยเนี่ย คนละที่เลยนะโอ้เดี๋ยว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  ตอนแรกคิดว่ามันจะ drop ซะแถวนี้ จะเอามันลงหัวใครไม่รู้เดี๋ยวเอามาละมาละมาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หัวใครเนี่ยหัวใคร ต้อง <laughs> อูแต่อย่างลูกโป่ง โอ้โหไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ โอ้ดวงดีดวงดี น่าจริงๆแล้วคือไอ้บอลลูนเนี่ยมันบินได้ด้วยก๊าซฮีเลียมนะครับ ผมจะรู้จักก๊าซฮีเลียมไหมนะฮีเลียมนะฮีเลียมก็คือก๊าซที่ทำให้แบบสิ่งต่างๆนี้เบานะครับเป็นก๊าซที่เอาไว้ใส่ใน อ่าลูกโป่งเรานะฮะลูกโป่งเคยเห็นลูกโป่งลอยฟ้าเปล่าเวลามันระเบิดนี่มันติดไฟนะครับ ถ้าหากแบบสมมติว่าไอ้นี่ระเบิดแล้วติดไฟนี่จริงๆแล้วแบบระเบิดแรงมากนะฮะ น่าว่าแต่มึงจะโชว์เต่าทำไม มึ <laughs> งโชว์เต่าทำไม เอ๊ะ ขับมินิป่ะเนี่ย รู้ป่ะกูขับมินิคูเปอร์อะ เฮ้ <laughs> หน้าแบบโคตรเข้มเลยยังแม่งเสียงแบบเฮ้เอสโอเอาปะล่ะ มามามา หลบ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 ไงไงมาเด้มามามา หลบหลบเอาเอาเอา เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะเจ็บเจ็บ หลบหลบเอาหลบ กูไม่ไหวแล้ว นี่หนับมือ เอาเอามาละเอา หมัดเดียวเสียงตะก้องเลยเอาบลาเอาบลาเอาบลา ตำรวจจะเอาอยากอยากมีเรื่อง อยากมีเรื่องเอาบลาเอาบลา เอาบลาเอาบลา กูไปละ อะไรอะไร กราบรถกูยังกราบรถกูยัง แมนมันแมนอือ มึงยังมีหน้ามาอาบแดดอีกเออ เดี๋ยวนะ ไอ้ดูนี่มึงขับมึงกระเด้งสนุกเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว เนี่ยขับขับสนุก กูยิงคนขับ <laughs> ยิงคนขับ ไปแล้วเออ ใจนี่อยากเจอแบบพวกสัตว์ทะเลมากเลยนะอยากเจอพวกปลาโลมงปลาโลมาอะไรอย่างงี้นะแต่ยังไม่มีโอกาสได้เจอสักครั้งเลยนะไม่รู้ว่ามันได้ หายหัวไปอยู่ตรงไหนกันหมด <laughs> นั่นเด้ ไม่แอบอยู่ตรงไหนไหมครับ มาทั้งเรือมาทั้งน้ำ มาทั้งอากาศ เอาเลิกตามแล้ว สโย อุ้ย ตรงนี้ นี่มันสระว่ายน้ำในฝัน
Oh, fine, I guess.
โอ้
No, actually, I'm not.
โอ้
I, I can't sleep. I don't know how I'm gonna make ends meet.
เอาไป ละ
No one's buying new anymore.
หน้าอย่างจอห์นซี
Rent.
จอห์นซีน่าเลย จอห์นซีน่า you can see me ไอ้นี่ทำอะไรอ่ะ
Don't do it! Don't shoot!
<laughs> Holy shit แล้วมึงมานั่งกลัวทำไมมึง คนกลัวมันต้องวิ่งไปแบบนู้นไม่ใช่เหรอวะ
Oh, fuck!
เดี๋ยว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  ผมจะ บรรจงนะ บรรจง
Jesus Christ!
บรรจงวาง อีนี่ก็ยังอยู่ โอ้ย ไม่แบบนั่งยางตายเลย อ้าวพองเกิดเป็นปลาทันทีมันจะเป็นยังไงนะ ก็เลยเดี๋ยวเราต้องลงไปกลางน้ำก่อนนะครับ โอ้ยน้ำนี่อย่างใสเลย เอาละ ทีนี้ เดี๋ยวนะกวาง เมื่อกี้กวางนี่ ปลาวาฬ <laughs> กูเป็นปลาวาฬแล้ว ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ทำได้แค่นี้เหรอเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ปะเนี่ย จิบหาย โอ้โหปลาวาฬแสดงว่าไอ้ปลาวาฬนี่มันต้องผมว่ามันต้องอยู่แบบลึกโคตรๆแน่ๆเลยครับ นะคุณผู้ชมคิดว่าไง อยากรู้ใครๆก็อยากรู้ว่าใต้ก้นทะเลมีอะไร คิดถึงแล้วแบบคิดถึงซับโนติก้า ซับโนติก้ามึงจะดำ ใจคอมึง <laughs> มึงดำไปมึงไม่มีการที่จะเลี้ยวกลับมาเลยได้ไงวะเปลี่ยนปลากูเป็นปลานี่ก็ได้ กูเป็น dolphin เออ เสียงอะไรเลยเสียงตดแบบ ว้าวข้างล่างนี่มีต้นสลายอยู่สองต้น ถ้าลงไปลึกกว่านั้นล่ะ จะกลายเป็นเกม ARK หรือเปล่า Ark Survival Evolved ที่ถูกลืมเดี๋ยวนะเราจะสามารถ นำปลาวาฬมันขึ้นบกได้เปล่าวะ <laughs> มันน่าจะได้นะ ถ้าปลาวาฬมันว่ายขึ้นบกมันจะเป็นยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บังคับยังไงของมันแล้วทำไมมันหัน เอา <laughs> ประวัติเกยตื้นตาย ทุเรศทุลังทุเรียนเงาะลำใหญ่มาก โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับใน GTA V ในวันนี้นะฮะผมแล้วก็ไมเคิล and the Mini Cooper นะครับที่พังไปแล้วนะ <laughs> ขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับว่าแต่มึงไม่สนใจกูจริงเหรอเนี่ย มีคนเข้ามาในสนามแล้วยังตีได้เหรอวะโอ้นับถือพี่แกจริงๆเลยนะครับโอเคก็เอาเป็นว่านะฮะสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับสปอนเซอร์จาก จี ทู เอ ดอท คอม ด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคุณผู้ชมนะครับนะขอบพระคุณทุกท่านเลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้กราบรถกูยัง <laughs> บ๊ายบายจ้า